สบายดี มีของเหรียญใหม่พี่น้องเอ้ย อย่างไรนะ สิ เนาะ สั่งมาใหม่ๆร้อนๆ บ่ว่าสิใช้งานได้หรือบ่ ห่อมาอย่างดีพี่น้องเอ้ย กันสั่นราคาประหยัด แถมหัวให้พร้อมนะ วิธีสั่งซื้อต้องต้องเข้าไปเลือกว่ามีหัวให้บ่นะ นี่ แต่ว่าหลายร้านอาจสิบ่ให้หัวแบบนี้ เราต้องไปเลือกเบิ่ง ไอ้ราคาราคาอยู่สามร้อยหกสิบกว่าบาทพี่น้อง ลองใส่เบิ่งเนาะ น้ำหนักของตัวนี้นะ <laughs> น้ำหนักประมาณนะก็ เกือบโลนะแต่ว่าบ่ได้ใส่เบิดให้มาสามอัน อันนี้ให้มาสาม ใส่แค่สองอัน เดี๋ยวสิไปลองเบิ่งเนาะ การวันลองก็คือเก่านะพี่น้องหลังบ้านคือเก่า <laughs> ริมคลองคือเก่าเนาะ ฮัลโหลพี่น้องเป็นจั่งใด แกงๆแหน่บ่ หาลองกันสั่นเด้อ แล่นเบิ่งกันเบิ่ง <laughs> ลองแล่นลองแล่นเบิ่ง อ่าก็ดีขึ้นเนาะแต่ว่า สิ สิฮอดโลแท้เก้าสิบกว่าเก้าเก้าสิบ กว่ากรัมประมาณนั้น เกือบฮอดโลพี่น้อง นะ ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องบ๊ายบาย ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เข้าบ้าน พวก จั่งใด แจ้งเลยอยู่เว้ย อ่าเราจะได้ครับไปลองมาเลย หลังจากที่ ไปลองมาแล้ว ดีขึ้นอยู่บ่กะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกแหน่เด้อว่ามันดีขึ้นอยู่บ่สำหรับตัวนี้ สำหรับกันสั่น นี่ก็สิขอลาไปก่อนสบาย.